สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาติดตามความเคลื่อนไหวของกีฬาวอลเลย์บอลในเนชั่นลีก 2022 นี้นะครับ สำหรับการแข่งขันรอบเซมิไฟนอลนะครับก็จบลงไปแล้ว โดยคู่แรกนะครับบราซิลเจอกับเซอร์เบีย บราซิลก็เอาชนะเซอร์เบียไปได้ 3-1 นะครับส่วนอีกคู่นะครับเป็นอิตาลีเจอตุรกี คู่นี้ก็หนักหน่วงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นทั้ง2คู่นะครับช่วงเวลา 1 ทุ่มที่ผ่านมานะครับเป็นคู่แรกระหว่างบราซิลแล้วก็เซอร์เบียในรอบเซมิไฟนอลซึ่งผลการแข่งขันบราซิลเอาชนะเซอร์เบียไปได้ 3-1 ด้วยสกอร์ 25-14 18-25 24-26 และก็ 19-25 เป็นว่าบราซิลเอาชนะไปได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับบราซิลสามารถทำแต้มได้จากการเอาชนะเซอร์เบียด้วยบวกเพิ่มอีก 4 นะครับอยู่อันดับ 2 384 คะแนนส่วนเซอร์เบียก็พ่ายให้กับบราซิลล่วงลงไปนะครับเป็นอันดับ 6 315 คะแนนนะครับซึ่งตรงนี้ลบ 4 คะแนนนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคู่นี้ก็เล่นมันมากๆนะครับทาง เซอร์เบียก็ไม่ยอมบราซิลง่ายๆนะครับแล้วก็บราซิลก็พ่ายให้กับทางเซอร์เบียไปตั้งแต่เซตแรกไม่คิดว่าจะกลับมาได้ 3 เซตรวดแล้วก็ขย่ำแบบแล้วก็ลิ้วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับส่วนอีกคู่นะครับเป็นเจ้าภาพตุรกีพบกับทางอิตาลีคู่นี้ก็จะมีอาวุธหนักทั้ง2ทีมนะครับไม่ว่าตุรกีก็จะมีทางคาราคุสนะครับที่เป็นผู้เล่นตบหนักๆส่วนทางอิตาลีก็มีผู้เล่นที่หลากหลายนะครับแล้วก็อาวุธหนักของอิตาลีก็ยังเป็น เอกานูนะครับที่เป็นผู้ทำคะแนนแล้วก็เป็นผู้ที่ ช่วยทีมอิตาลีมาโดยตลอดนะครับซึ่งทีมอิตาลีก็จะเน้นหนักในเรื่องเกมบล็อกเกมเหนียวได้หมดเลยนะครับผลการแข่งขันของคู่นี้ก็ทำเอาเจ้าภาพเสียความรู้สึกหรือหงอยไปเลยนะครับนั่นก็คือเอาชนะตุรกีไปได้ 3-0 เลยนะครับด้วยสกอร์ที่เกิดขึ้นก็คือ 18-25 26-28 แล้วก็มาปิดด้วย 22-25 นะครับในเซตที่ 2 นี้ก็เกือบจะได้เซตแล้วนะครับสำหรับทางตุรกีก่อนที่จะพ่ายให้กับอิตาลีไปและก็ในช่วงเซตที่3นะครับก็เป็นคะแนนสูสีนะครับแล้วก็เอดาเสิร์ฟออกทำให้แต้มเปลี่ยนผลการแข่งขันอิตาลีนะครับอยู่อันดับ 3 ของโลกแล้วก็คะแนนการ ได้จากลำดับของโลกหรือลำดับการแข่งขันที่ผ่านมานะครับได้บวกเยอะมากๆนะครับหลังจากที่เอาชนะจีนได้แล้วก็เอาชนะตุรกีได้ในรอบนี้ ส่วนตุรกีนะครับก็-8นะครับถึงแม้ว่าจะเอาชนะไทยได้แต่บวกเพิ่มมาแค่ไม่กี่แต้มนะครับ ส่วนเกมวันนี้นะครับก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วก็รอบชิงที่3นะครับโดยชิงอันดับ3เป็นคู่ของตุรกีแล้วก็เซอร์เบียพบกันในเวลา 19 นาฬิกาบ้านเรานะครับส่วนคู่ชิงชนะเลิศวันนี้นะครับอิตาลีเจอบราซิลช่วง 4 ทุ่มครึ่งนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับใครจะเป็นแชมป์ VNL 2022 ในปีนี้ถ้าพูดแล้วนะครับบราซิลก็น่าสนใจหรือว่าทางอิตาลีเองก็เป็นผู้เล่นที่มีอาวุธหนักเหมือนกัน 2 ทีมนี้ไม่ยอมกันแน่ๆนะครับก็คงจะได้เห็นช็อตมันๆแล้วก็ช็อตน่ารักน่ารักรวมถึงช็อตโหดๆนะครับจากทั้ง2ทีมนี้อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเกมการแข่งขันแบบนี้ก็สร้างอรรถรสให้กับผู้ชมรวมถึงความมุ่งมั่นหรือว่าพัฒนาการของนักกีฬาด้วยนะครับโดยเฉพาะนักกีฬาไทยของเราก็อยากให้มีโมเมนต์แบบนี้ได้นะครับในอนาคตก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาได้สวัสดีครับ